สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตาม แนวทางความฝันของแม่สมหมายนะครับ แม่สมหมายงวดที่ ผ่านมานะครับ เพิ่นก็ฝันดีดี แล้วก็ตีเป็นแนวทางโชคลาภก็ออกอีหลีนะครับ แม่สมหมายงวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วนะครับ เพิ่นฝันแล้ว เพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟัง หาเทียเป็นโชคลาภว่าซั่น แม่สมหมายเพิ่นก็ค้าขายอยู่ตลาดกลางดง หรือว่าตลาดโศกหินขาว ตลาดดงละแนงนะครับ ที่อำเภอห้วยเม็ก นานๆเพิ่นจะฝันทีนะครับ งวดใดเพิ่นฝันนี่ก็มักจะเป็นโชคลาภ แอดมินก็เลยอยากนำเอาแนวทางของเพิ่นมาให้ รับชมรับฟังไปนำกัน หาเทียเป็นโชคลาภเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นซื้อเองนี่เพิ่นก็เที่ยวถืออยู่ซั่นล่ะนะครับ แต่ว่า แม่ค้าในตลาดนำกันเพิ่นก็ จ้องอยู่นะครับ เพิ่นก็จ้องอยู่ว่าแม่สมหมายเพิ่นเอา ตัวเลขแนวทางมาแต่ไสคือเข้าดีแท้นะครับ สืบไปสืบมาก็เป็นเพิ่นฝันเองนะครับ เพิ่นฝันเอง เพิ่นก็เคยให้พ่อเฮงคือกันนะครับ งวดที่ออก44ความฝันของเพิ่นก็เข้านะครับ ตีเป็นเลขก็ได้44นะครับ เป็นโชคลาภ งวดนี้เพิ่นก็ให้คือเก่า นะครับ เพิ่นก็ให้คือเก่าเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากแบ่งปันนะครับ เพิ่นอยากแบ่งปัน แม่สมหมายนี่เพิ่นก็สิ ขายประเภทหนังต้มนะครับ เด้อเป็นประเภทหนังต้ม อยู่ตลาด ดงละแนงนี่ละ คันพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยากไปถามเพิ่นเกี่ยวกับแนวทางก็ไปสอบถามเพิ่นได้นะครับ คันเพิ่นฝันเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลย เพิ่นสิบ่แพงไว้นะครับ เพิ่นสิบ่แพง ความฝันของเพิ่นบ่แพงแนวทาง มื้อนี้พ่อเฮงก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาฟังเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดแต่เพิ่นตีไว้นี่เป็น ตัวเลขที่เลี้ยงกันนะครับ เป็นตัวเลขอ้ายน้องแบบซั่นนะครับ เพิ่นก็ บ่แพงนะครับ แต่เพิ่นก็คิดว่าน่าจะเป็น เลขอ้ายน้อง หรือว่าเลขเรียง จะเป็นตัวใดเชิญพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมเข้ามาติดตามรับชม รับฟัง ไปพร้อมๆกันครับ เกี่ยวกับแนวทางของ แม่สมหมายหรือว่าคุณยายสมหมายนะครับ ไปฟังเบิ่งนำกันครับผม ยายฝันแต่มื้อใด
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ มีแต่ผู้หญิงอ้อยต้อยเลย
ฝันว่าข่อยแล่ นหนีผีหลอกนั่นแหละ แต่ว่าเฮียนหลังนั้นเจ้าของเพิ่นเลยว่าเลขครับเลขเฮียนเพิ่นน่ะ44เลขเฮียนเพิ่นน่ะบัดนี้ข่อยเลยย้านผีหลอกเฮียนหลังนั้นเพิ่นตายแล้วเป็นเฮียนผีหลอกข่อยเลยแล่นมาเพิ่งเฮียนหลังนี้บัดขึ้นมาเพิ่งยัง
โอ้
เห็นคนนอนเรียงหัวกันสายหลาย
เป็นห้องใหญ่ๆ
เป็นห้องใหญ่ๆเรียงกันไป ข่อยเลยสะดุ้งขึ้น เขาว่าเลขเรียงบ่วะ ข่อยเลยมาถามผู้ช่วยก้อย ผู้ช่วยก้อยแล้วเลยว่า หาเลขเรียงก็ต้อง 456 แล้วเลยว่าจั่งซี้
456 ฝันบ่ยาวตัวนี้
บ่
ฝันส่ำนี้เลย
ฝันยาว เห็นว่าฝันว่าเลี้ยงอันผู้เฒ่านั่งหัวใส่กัน
เออ ทีแรกว่าอยู่
เจ้าก็ว่า 44 เจ้าก็บ่ว่า
ก็บ่ว่าแล้วเนาะ ก็ว่า
เหี่ยวแม่ พ่อบ่หัวบ่ได้เหี่ยวแตกนี่เนาะ
ก็ว่าแต่ 24 เนาะ ก็ว่าแต่ 24 แล้วเนาะ
จังได๋จะมาออก 44 นี่งวด
บัดที่นี่ว่า 44 อยู่นี่นะ ก็แสดงว่าตอนเหี่ยวนี่มันสิเป็น 444 เนาะ
ผู้เฒ่าแม่นั่งยิ่งย่อแม่น่ะ นั่งยิ่งย่อเหี่ยวแม่
เออ
เออ แม่ใหญ่สองแม่ใหญ่นั่น
อ๋อ แสดงว่าต้องตีเสียงเหี่ยวเนาะ
บาดนี้
ดังสี่
บาดนี้ สี่ เพิ่นนอนเฮียงกันบาดนี้
เออ บาดนี้นอนเฮียงกัน
นอนเรียงกันไป
นอนเฮียงกันสิเป็นตัวใดเนาะ
นี่นะ นอนเรียงกันไปจังซี่แม่นะ นอนเรียงกันไปจังซี่แหละ ยาวๆๆๆ กันไปก็เลยว่า ป๊าด เฮือนหลังนี้ขึ้นมาจ้ะ
ผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
นอน
มีแต่ผู้หญิงบ่ยาย
แต่แม่หญิง
ตีจังไหนตี
จักแล้ว ก็เลยถามผู้ช่วย ผู้ช่วยเลยว่า 234 ก็ได้ 456 ก็ได้ เราเลยว่าจั่งซี้ เลขเรียงแม่
ผู้หญิงก็ตีสี่ คันผู้หญิงหลายๆ เขาเจ้าตีเป็นหยัง
นั่นตัว 456 ก็ 1 2 3 4 มัน 1 2 3 มันหลาย
มันก็หลักสี่เนาะ แม่น ผู้หญิงเป็นสี่ก็ต้องนับจากสี่ไปเนาะ
456 ข้อยว่า
456
แม่น มันนอนเรียงกันเนี่ย เพราะว่าเลขเรียงเด้อ ข้อยว่า
เลขมันต้องเป็นเลขเรียงขึ้นมา
บัดยามออกไปแล้วมันจะไง
แม่นอยู่ คันออกมาแล้วตีง่าย อันนี้สิลองมึงอยู่ดอก 456 ก็ได้ 456 คันยามบอกแล้วตีง่ายๆ โอ้ย สำพอ สำพอโลดแล้ว คันมันออกมาเนาะ
สิว่า
เออ ว่ายังว่า ว่าแล้วมันต้องเป็นตัวนี้
เออ
มื้อนี้ลูกค้าหลายบ่
หลายอยู่มื้อนี้ค่ะ พอสมควรอยู่ งามอยู่
วันอาทิตย์เนาะ วันหยุดเนาะ
แม่น แม่น
วันอาทิตย์นี่ลูกค้าสิหลายอยู่ ว่าสิมาหาแต่ช่วงเช้าก็ย้านบ่มีลูกค้า เอาไปเอามาเลยค่ำจ้อย
ช่วงเช้าก็งามอยู่
ฮะ บ้านคำเหมือดแก้ว มาแต่บ้านคำเหมือดแก้ว 456 ฝันว่าผู้หญิงนอนเรียงกันหลายหลาย ก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้หน้าจอเอาเด้อครับเด้อ เอา ยายชื่อว่าจั่งใดก่อน ลืม
ยายสมหมาย
เออ ยายสมหมาย ลืมแต่ชื่อลาวเด้
เออ อยู่นำกัน
สมหมายมันธรรมดาเป็นชื่อผู้ชายเนาะ
แม่นบ่
แม่นนี่
สมหมาย สมหมายกับแม่ญิงด้วย
บ่ สมหมายนี่เป็นผู้หญิง สมชายเป็นผู้ชายบ่ คันบุญยังนี่เป็นชื่อผู้ใด เป็นชื่อผู้หญิงบ่
ผู้หญิง แม่ใหญ่บุญยัง
โอ้ แม่ใหญ่บุญยัง คันผู้ชายนี่ต้องบุญเหลือเนาะ
เออ กับบุญเหลือนี่
บ่ ว่า
บุญเหลือกับผู้ชาย
เออ เอา พ่อใหญ่เฮงสิชื่อว่าบุญหยังเนาะบัดนี้
เมียที่บัดนี้
บุญเฮง พะซั่นว่า นาย เบิ่งหน้าผู้ว่าบุญเฮงนะครับ มันคล้องมันจ่องมีบ้านเมืองเขาเจ้าเคยใส่บ่ ชื่อว่าบุญเฮงว่าซั่น
มื้อนี้ยังบ่ตก
ว่างได้ก็บุญเฮงติ
บุญเฮง
ป๊าด เจ้าคือกล้าตั้งชื่อข่อยว่าซั่น
อะไรเฮงเฮง ไม่กระเท่า
มันจ่องมีบ้านเมืองเขาเจ้าเคยใส่บ่ ชื่อว่าบุญเฮงว่าซั่น
มื้อนี้ยังบ่ตก
ว่างได้ก็บุญเฮงติ
บุญเฮง
ป๊าด เจ้าคือกล้าตั้งชื่อข่อยว่าซั่น
อะไรเฮงเฮง ไม่กระเท่าอยู่ใส่ละบัดนี้
ฮะ
ไม่กระเท่าเสีย
โอ้ย ไม้เฒ่าวิเศษไปยัง เบิ่งนะ จังซี่ก็ยังมานำเขาเจ้าอยู่
ก็อยากมักเนาะ ใจมันรัก ใจมันรัก
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วน เร่งเผาผลาญเบิร์นไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้ง บล็อกไขมัน กินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ